แต่ไม่เคยไปครับ
ไหนนี่ข้างนี้
ลูกชายของสองคนไปแล้วโรงพยาบาลตอนนี้
แม่บอกแม่ไม่เป็นไรลูก
ตามมา ด้วยขอพักครู่เดียวยังเอาใจช่วยช่วงหน้ากลับมาจะพาลงที่ไปกับคุณวีโรจน์วัฒนาครับ
ดูดิเนี่ยวิ่งไปเอายามา ไหนดู เอาให้เจ็บนิดเดียว
ไปทำรายงานพิเศษเรื่องนี้มาชีวิตของคนตาบอด ในยุคโควิด -19 วัคซีนยังไม่ได้ฉีดเงิน
ยังไม่ว่างเลย
อาจจะไม่ได้ชีวิตต้องเป็นอย่างไรต้องช่วยเหลืออย่างไรเอาใจช่วยครับติดตามช่วงหน้าครับ
ยังไม่ว่างเลย
อยากให้ปิดปากตามก่อน
ทำแผลให้แม่อยู่โอ๊ยเจ็บนิดเดียว
ใส่แมสเมื่อไหร่ผมใช้ซอลส์
เจ็บอยู่ลูก ดูดิเนี่ย วิ่งไปเอายามา
เอาให้ชัด
ไปตัดผมมาแล้ววันนี้ ไม่เป็นไรลูกแม่นิดเดียวเอง ฮะ ฮะ ตัดโดนเนื้อหน่อยเดียวเอง เลือดออกนิดนึง <laughs> เอ้ยขอบคุณค่ะลูก เออเย็นเย็นดีเนาะเออมันก็เย็นเย็นนะลูก พอแล้วลูกไม่ต้องใส่เยอะไม่ต้องใส่เยอะนะผิดนั้นแล้วลูก แล้วทำไมหนูรู้ล่ะว่าต้องเอาอันนี้ แม่เคยทำให้ใช่ไหม
ให้โลกรู้ว่าบัวไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
เห็นแม่ตัดเลือดออกหน่อยเดียว วิ่งไปเอาสำลีเอายามาเลย
ยืนยันดีจริงทุกสูตรค่ะ
ดูสินะจำได้ หายแล้วมั้งไหนดูหายแล้วมั้งลูก
จนกระทั่งมาเจอนี่เลยฮะ
ฮะ
PhD K-Derma ใหม่ PhD K-Derma Brightening Program นวัตกรรมเซรั่มแฝดจากเกาหลีขวดแรกเซรั่มอะบูตินเข้มข้นขวดที่ 2 Activate
หายแล้วแหละ เลือดมันออกหน่อยเดียวเอง อ่ะดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะลูก
7ผสมกันผสานประสิทธิภาพเซรั่มแฝดส่วนผสมนวัตกรรมที่มีเฉพาะใน PhD K-Derma ช่วยลดเลือนฝ้าและจุดด่างดำ
ขอบคุณค่ะ ไหนดูทรงผมสิลูก
ขยายจำนวนความเข้มหลังใช้ 14 วันค่าความสว่างใสของผิวดูเพิ่มขึ้นถึง
เอียงซ้ายเอียงขวาหน่อยสิคะ โอ้โหสะบัดสะบัดอ๋อต้องสะบัดสะบัดโอเคโอเค
57% ใช้ต่อเนื่อง 28 วัน ค่าความสว่างใสของผิวดูเพิ่มขึ้น 87% PhD K-Derma
เอาไปเก็บให้แม่เลยลูก
เซรั่มที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยลดเลือนจุดด่างดำและฝ้าสะสม PhD K-Derma นวัตกรรมเซรั่มแฝดจาก
อ๋อ หายแล้วหายแล้วลูก อึ๊บ
4,990 บาทเหลือจาก 1,990 บาท K รักฟรี UV Essence มูลค่า
หายแล้วค่ะ
1,290 บาท
โอเค